สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมนะคะ วันนี้ Tangmo WOW ก็จะพาท่านผู้ชม มาดูเสน่ห์ของบอนสีหน้าวัวกันนะคะ ความมีเสน่ห์ของบอนสีหน้าวัวก็คือ ลักษณะบอนสีหน้าวัวนะคะ จะเป็น บอนสีที่มีความคงทนนะคะ และก็ทนต่อสภาพอากาศ ร้อนหนาวฝนก็สามารถปลูกได้นะคะ ลักษณะ ของใบก็จะเป็นดังนี้ ใบของเขาก็จะมีลักษณะนะคะ ขอบด้านนอกเป็นสีเขียว ด้านในก็เป็นสีชมพูนะคะ เป็นรูปหัวใจชัดเจนมาก ลักษณะก้านก็คือมีลักษณะแฉกด้านในนะคะ เคล็ดลับในการดูง่ายๆคือรูปหัวใจนอกเขียวข้างในชมพู อันนี้ก็เป็นบอนสีหน้าวัวนะคะ เสน่ห์ของเขาเมื่อเราปลูกในกระถางเล็กๆแคบๆของเขาก็จะได้พุ่มออกหัวการแตกหน่อแตกใบนะคะ ก็จะดีมากๆนะคะหนึ่งหัวก็สามารถแตกกิ่งก้านได้หลากหลายนะคะ อย่างต้นหนึ่งหนึ่งหัวก็สามารถแตกได้ ถ้าเลี้ยงดีๆก็บางต้นก็6-7ยอดนะคะ ออกมาให้เป็นพุ่มสวยงามมาก อันนี้ก็เป็นลักษณะที่เพิ่งบานนะคะ ก็จะมีสีเข้ม ถ้า เขาบานหลายวันแล้วก็จะแบบนี้นะคะ ข้างในก็จะซีดๆแต่ก็ยังคงความเสน่ห์ความสวยก็คือแม้แต่ว่าสีจะซีดลงนะคะ แต่ว่ามี ความสวยตรงที่ขอบสีเขียวกลบกับ สีชมพูอ่อนนะคะ แต่ถ้าบานครั้งแรกก็จะเป็นลักษณะนี้ก็คือ เป็นด้านนอกเขียวเขียวนะคะ แล้วก็ข้างในสีชมพูชมพูค่ะ โดยส่วนตัวแตงโมคิดว่าสายพันธุ์นี้ก็คือมีความคงทน ทนต่อสภาพอากาศนะคะ อย่างช่วงฤดูร้อนก็จะมีสีที่เข้มขึ้น แล้วก็ หน่อของเขาก็จะออกเรื่อยๆนะคะ หัวของเขาก็จะมีความทนนะคะ ไม่ค่อยเน่า บางสายพันธุ์นี่หัวเน่าง่ายมากนะคะ อันนี้ก็คือความสวย ปลูกในกระถางก็ดีนะคะ แล้วก็ปลูกในถุงดำก็ได้ อย่างต้นนี้เราก็ปลูกในถุงดำนะคะ ก็หนึ่งหัวก็สามารถแตกได้เยอะแยะมากมายนะคะ แบบนี้ นี่ หน่อของเขาก็เพียบเลย การแตกมากแตกน้อยนี่อยู่ที่อายุหัวด้วยนะคะ ถ้าอายุหัวของเขา มีขนาดใหญ่แล้วก็มีความสมบูรณ์มากๆนะคะ เราก็ปลูกแค่กระถางละถุงก็จะทำให้หัวของเขาแตกได้ กอสวยงามมากๆแบบนี้ค่ะ ก็ขอบคุณท่านผู้ชมนะคะ ที่ติดตามรับฟังรับชมมีสาระดีๆ แตงโมก็จะนำมาเล่ามาบอกให้ฟังกันนะคะ สวัสดีค่ะ